ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเปิดหน้างานใหม่กันนะคะ ที่โครงการรินทองเซ็นทรัลสองค่ะ วันนี้นะคะช่างเข้าหน้างานนะคะขนของเข้าเรียบร้อยค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะกำลังทาเชลไดนะคะ เป็นทามน้ำยากันปลวกนะคะ ลงบนไม้โครงนะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานนะคะที่เราทำงานกันทุกหลังค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการปูกระดาษลูกฟูกนะคะ ปูให้ทั้งหลังเลยค่ะ ในจุดที่ช่างนะคะทำงาน และส่วนนี้นะคะช่างไฟนะคะก็เข้ามาเดินระบบงานไฟนะคะ ที่อยู่ในงาน Built-in ค่ะ ก่อนที่ช่างนะคะจะกรุผนังค่ะ เพื่อขึ้นแผงตู้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในจุดที่ช่างนะคะทำงาน วางโต๊ะเลื่อย แล้วก็วางวัสดุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ หรือจะเป็นไม้โครงนะคะ และนี่นะคะ ช่างก็กำลังทากาวนะคะ เพื่อติดลามิเนตภายในค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงขั้นตอนแบบเตรียมงานภายในกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่างของเรานะคะทุกทีมนะคะก็จะเป็นช่างเฉพาะทางนะคะ จึงมั่นใจได้เลยค่ะว่างานที่ลูกค้าจะได้รับอะค่ะ จะเป็นงานที่มีคุณภาพมีมาตรฐานนะคะ จะไม่ได้ใช้ช่างที่แบบว่างานไม้มาทำงานสี งานสีมาทำงานไฟ จะไม่ใช่ช่างประเภทนั้นแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามีมาตรฐานในการทำงานค่ะ อยากได้งานคุณภาพนะคะ ราคาสมเหตุสมผลติดต่อที่ แปดเก้า ไอ ดี Studio ได้เลยค่ะ